Corolla Cross เข้าใหม่ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety Top สุดของรุ่นป้ายแดงล้านสองตอนนี้แค่ แปดแสนกว่าครับ ไมล์หลักหมื่นในปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ ฟังก์ชันครบๆนะครับมี cruise control ครับ นี่แล้วภายในคุณดูนะมี Adaptive Cruise Control แล้วนะ กล้องถอยมีจอ touch screen มีนะครับเขาเรียกว่ามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยแบบนี้นะครับเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้พี่ๆนะครับใช้งานต่อได้นะ แล้วข้างหลังนะครับ ประตูท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ มี kick sensor ใครสนใจจัดได้จัดคันนี้รีวิวให้ละเอียดครับฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน ครับถูกกว่าป้ายแดงเกือบ สามแสน สนใจดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์ใครสนใจรถมือสองนะครับสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ at sign ตัว at นะแล้วก็ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับช่องการติดต่อเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ทางด้านล่างนะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับไม่จำเป็นต้องคันที่มีในคลิปก็ได้นะครับลองทักมานะครับ ซี อาร์ วี นะครับ Corolla Cross นะครับหรือ Altis เอ่อ Camry นะครับ Accord นะ Fortuner รถกระบะนะครับหัวเดี่ยวสี่ประตู ออโต้ manual ทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดหาให้นะครับสนใจก็ทักมา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับเพชรยนต์เราคัดรถมือสองคุณภาพเกรด A อยู่แล้วนะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมค์กอไมค์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับรถสวยพร้อมใช้จัดให้นะครับที่เพชรยนต์อ่ะวันนี้ครับผมพาพี่ๆมารีวิวคันนี้นะมาให้พี่ๆรับชมกันสำหรับ Corolla Cross เพิ่งเข้ามาใหม่สภาพดิบๆเดิมๆนะครับตัวท็อปสุดนะแล้วมันเป็นสีขาวมุกอะสีขาวมุกตัดกับสีดำนะของตัวกระจกเนาะของตัว rack หลังคานะครับของตัวด้านซุ้มล้ออะไรแบบนี้นะครับแม้กระทั่งตัวล้อแม็กหรือกันชนหน้าเนี่ยผมว่ามันลงตัวนะครับคอสีที่ลงตัวที่สุดคือสีขาวแล้วนะครับสีขาวมุกครับได้ตัวท็อปสุดป้ายแดงออกมาล้านสองอะตอนนี้นะราคาเพียงแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รถปีเดียวไม่ถึงปีด้วยนะครับรถปียี่สิบสามนะครับยี่สิบสามปลายปีจดยี่สิบสี่รถยี่สิบสามจดยี่สิบสี่นะครับไมล์สี่หมื่นนะครับใครสนใจนะครับประหยัดกว่าราคาป้ายแดงไปเกือบ สามแสน นะนะครับรถวิ่งแค่ปีเดียวนะหายไป สามแสน สนใจจัดได้จัดนะครับและที่สำคัญมันไม่เหมือนป้ายแดงป้ายแดงคุณต้องดาวนะครับต้องมีดาวบางส่วนนะนะแต่คันนี้คุณฟรีดาวได้จัดเต็มผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน นะขอเครดิตดีนะผ่อนประมาณนี้เลยนะสนใจทักได้นะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับรับประกันนะครับเป็นรถที่เขาต้องบอกเลยว่ามือเดียวนะแล้วก็รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับเพชรยนต์คันรถมือสองคุณภาพเกรด A ให้พี่ๆแล้วมาเดี๋ยวไปเริ่มรีวิวคันนี้ด้านหน้าคุณดูนี่สัญลักษณ์ตัวท็อป นะครับจะมีเรซินหุ้มแบบนี้นะข้างในเนี่ยจริงๆมันเป็นเรดาร์นะครับสำหรับใช้ของตัว Adaptive Cruise Control นั่นแหละนะตัวกะระยะนะครับมันจะซ่อนอยู่ข้างในเป็นเรดาร์ซ่อนเอาไว้นะครับแล้วตรงนี้นะเป็นตัวกันชนหน้าเป็นรังผึ้งแบบนี้นะครับมี texture นะเทาด้านเข้มเทาด้านอ่อนนะครับอยู่ข้างนอกกันชนหน้านะครับก็เป็นสีดำแบบนี้นะดูบึกบึนนะครับไฟตัดหมอกนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับสีขาวๆนะแล้วนี้ครับไฟนะได้เป็นโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี นะครับเป็นโปรเจคเตอร์สีขาวนะครับเทคโนโลยีของเขานะแล้วตรงนี้เป็นไฟ daylight นะสัญลักษณ์ฟ้าๆนะครับเรารู้อยู่แล้วเนาะเป็นสัญลักษณ์ของไฮบริดนะครับของ Altis นะครับของ Camry ของ Cross แบบเนี้ยนะก็จะเป็นฟ้าๆแบบเนี้ยหมดเลยนะครับทุกรุ่นนี่นะครับสันเหลี่ยมคมสวยๆนะครับกระจกของเดิมของแท้โรงงาน toyota นะครับมีคราบฝุ่นคราบน้ำนิดนึงนะรถมันยังไม่ล้างนะครับรถเพิ่งเข้าเลยนะครับโลโก้ toyota ต่างๆอยู่ครบๆครับโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้นะครับเจอสัญลักษณ์ไฮบริดก่อนนะโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทครับยางได้ของมิชลินดิสเบรกมีให้แล้วทั้งสี่ล้อแม็กสิบแปดเลยนะแม็กใหญ่ๆแม็กสิบแปดดิสเบรกสี่ล้อนะครับตัวล้อเนี่ยไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆนะครับใครหา Cross มือสองนะคันนี้คุ้มแน่นอนคุณได้ตัวท็อปครับนี่มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาซ้ายขวาเขาซ่อนเอาไว้เนาะแล้วก็มีข้างบนด้วยนะครับมี Bird Eye View ด้วยนะมุมมองที่ เราดูในกล้องเราดูในจอมันจะเหมือนเราเรามองจากข้างบนนะครับกะระยะอะไรต่างๆมีเป็นแบบเซ็นเซอร์ให้หมดนะครับอ่ะรถสวยน่าใช้ครับด้านข้างสายเหลี่ยมคมสวยๆนะครับดูบึกบึนนะครับยกสูงหน่อยๆเป็น เอส ยู วี crossover ครับประหยัดน้ำมันยี่สิบโลลิตรอ่ะคุณขับได้แน่นอนนะครับยี่สิบโลลิตรมีนะถ้าขับประหยัดประหยัดจริงๆสเปคมันมันได้ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับแต่เราวิ่งจริงอ่ะในเมืองก็ยี่สิบโลลิตรก็ถือว่าโคตรประหยัดแล้วนะครับและที่สำคัญแบตเตอรี่รับประกันอีกเก้าปีอ่ะนะครับอ่าเหมือนคุณแบบได้รับประกันจากรถใหม่เลยอ่ะนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าความการคุ้มครองของเขานะเหมือนรถใหม่เลยครับเพราะว่าการคุ้มครองมันยังเป็นอยู่ในระยะประกันจากป้ายแดงอยู่อ่ะนะครับรถมันยังไม่ถึงปีเลยนะครับอ่าแล้วก็ไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะไมล์สี่หมื่นนะแล้วก็ การรับประกันแบตนะครับอีกเก้าปีเต็มนะครับคุณได้คันนี้ไปคุ้มเหมือนคุณได้รถใหม่ป้ายแดงไปเลยนะครับด้านหลังครับไฟท้ายแบบ light guide นะ แอล อี ดี เข้มๆเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเหมือนกันนะครับแล้วข้างหลังตรงนี้ผมชอบมากนะครับเป็นเปิดท้ายแบบไฟฟ้านะครับจริงมันมี kick sensor นะครับอ่ามี kick sensor นะสำหรับคันนี้นะครับเอาเท้าไปแตะด้านล่างนะครับก็เปิดได้แล้วนะเป็นตัวท็อปเลยมี kick sensor ประตูไฟฟ้าตรงนี้เราเราสามารถล็อกได้เวลาเราจะทำปิกนิกกันข้างหลังเนาะนั่งใส่รองเท้าเวลาจะไปสวนสาธารณะไปวิ่งอะไรแบบนี้เนาะนั่งตรงเนี้ยนะครับคุณก็สามารถล็อกได้ไม่ให้มันเอาลงมาหนีบอะไรแบบนี้เนาะนะครับมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับหัวน็อตเดิมๆครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะเหมือนคุณได้รถใหม่เลยผมบอกเลยคันเนี้ยปียี่สิบสามจดยี่สิบสี่ราคาแค่แปดเจ็ดเก้าด้านบนซีลอยู่ครบๆนะครับรับประกันไม่มีชนหนักแน่นอนนะของเพชรยนต์นะครับคันรถสวยคุณภาพเกรด เอ นะครับประตูตรงนี้ก็เปิดท้ายแบบเปิดปิดไฟฟ้าได้ นี่รถสวยครับ อันนี้ยังไม่แกะเลยคุณดูนะพลาสติกข้างหลังเนี่ยยังไม่แกะเลยนะครับถาดรองอ่ะนะเดี๋ยวใครซื้อไปเอาไปแกะด้วยนะครับอ่าผมว่าแบบนี้ไม่ใช้งานไม่น่าไม่ค่อยสะดวกอ่ะข้างหลังครับเครื่องมือแม่แรงนะอุปกรณ์ปะยางต่างๆนะครับอยู่ครบครบโครงสร้างเดิมครับนี่ไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่นะเพชรยนต์เราคัดรถให้แล้วนะครับต้องบอกงี้ของผมเดี๋ยวมีอ่าคนมาตรวจรถเนาะเป็นบริษัทชั้นนำนะครับของประเทศ Apple Auction นะหรือว่าชิคบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับเขาจะมาตรวจรถให้พี่ๆนะใครสนใจนะสามารถทักมาผมได้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับนี่มาดูโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้นะครับแนบชิดสนิทนะครับรถสวยครับรถน่าใช้ครับบอกเลยว่าขับไปไหนไม่อายใครดูภูมิฐานนะครับดูบึกบึนและมันยกสูงหน่อยๆทัศนวิสัยคุณดีแน่นอนนะครับดีกว่าขับรถอ่าที่มันรถเล็กอะครับอ่าแบบนี้เนาะรถสวยน่าใช้นะครับใครสนใจก็จัดได้จัดนะผ่อน หมื่นห้าพัน ครับได้ Cross ตัวท็อปนะครับหลังคาเป็นซันรูฟฟังก์ชันมันครบเลยนะเทคโนโลยีเขาอัดแน่นกล้องสามร้อยหกสิบองศามีนะครับกุญแจแบบ Smart Entry นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูภายในภายในนะได้เป็นสีออกน้ำตาลแดงแบบนี้นะครับตัดกับสีดำนะครับรถสวยครับพวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับ Adaptive Cruise Control มีนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆโหมดต่างๆมีครบเลยอ่ะนะครับอ่าใครสนใจจัดได้จัดนะคันนี้ Airbag เจ็ดใบครับเบาะเป็นเหมือนพวก Altis นะครับแต่ผมว่าเบาะอันเนี้ยนั่งนั่งมันนั่งสบายนะผิวสัมผัสมันเป็น soft touch และมีรูระบายอากาศแบบเนี้ยนะครับเวลาร้อนมันก็จะคลายความร้อนได้เร็วนะปีกเบาะตึงๆเลยรถแค่ปีเดียวนะครับเบาะปรับไฟฟ้าได้แล้วนะครับเป็นทรง bucket seat นะเข้าไปนั่งเนาะอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู ข้อดีหนึ่งอย่างของไฮบริดนะครับที่บ้านผมคุณแม่ผมขับรถไฮบริดนะผมชอบมากเวลา สตาร์ทเวลาเราขับแบบผมว่ามันเงียบดีนะครับมันเงียบดีมันมันไม่ค่อยได้ยินเสียงเครื่องยนต์ยกเว้นตอนเครื่องยนต์มันทำงานเนาะแต่มันก็ได้ความประหยัดนะคุ้มนะนะครับรถคุณแม่ผมก็ใช้มาเกือบประมาณ สองแสนโลอ่ะผมว่ามันคุ้มอ่ะนะครับอ่านี่จอนะครับจอเดิมนะครับของโรงงานเลยนะครับเวลาเราถอยเนาะก็จะมีกล้องถอยให้แบบนี้ นะครับมีกล้องถอยให้นี่นะเราก็สามารถดูได้โหมดต่างๆ สาม ดี นะครับอ่ะเราก็ดูเป็นโหมดแบบเขาเรียกว่าเนี่ยอ่าสามร้อยหกสิบองศานะครับนี่ดูได้หมดเลยเนี่ยก็ประตูเปิดไว้เขาก็ยังบอกนะว่ามีประตูเปิดไว้ดูเป็นสามร้อยหกสิบองศาได้ มาดูด้านล่างครับตรงนี้มีโหมด อี วี นะครับ Drive Mode ต่างๆนะเกียร์มีเกียร์ถุงแบบนี้กุญแจ Smart Entry แบบนี้มีให้แล้วนะเป็นตัวท็อปสุดครับมีที่วางแก้วน้ำนะเบาะแน่นๆตึงๆครับอ่าแล้วก็ข้างบนนี่คุณดูนะมีซันรูฟให้แล้วนะครับตัวท็อปนะจะมีซันรูฟให้แบบนี้ครับ อ่า ถ้าเราไม่ชอบเนาะเราก็ปิดแบบนี้ได้นะแต่เราสามารถเปิดตรงนี้ได้สำหรับซันรูฟเปิดตรงเนี้ยนะครับได้นะใครสนใจจัดได้จัดนะครับคันนี้รถสวยน่าใช้ครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ไฟเฟยก็ปรับอัตโนมัติได้แล้ว นะอ่าใครหา Cross อยู่นะครับหารถไฮบริดนะครับใช้งานต่ออีกสักสิบห้าปีคันนี้ขับได้นะครับข้างหลังก็เบาะแน่นๆตึงๆสวยๆนะครับเบาะแน่นๆตึงๆสวยๆเลยเบาะหลังพับได้นะครับนี่ได้แบบ สี่สิบ หกสิบนะฝั่งนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกฝั่งหนึ่งก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหลังก็นั่งสบายนะครับอ่าเหมือนเรานั่ง Altis อะพูดตรงๆอะเพราะเบาะมันก็เป็นสเปคเดียวกับ Altis ตัวไฮบริดเลยนะครับแต่ว่ามีนี่ที่วางแก้วน้ำที่วางแขนเนาะมีวางให้แล้วนั่งนั่งสบายครับแล้วตรงนี้มีแอร์หลังให้ด้วย นะรถสวยนั่งรถสวยนั่งสบายมีแอร์หลังครับผมชอบนะรถรุ่นหลังๆเนี่ยหลังคามันจะเป็นสีเทาเข้มนะครับการเลอะอะไรเงี้ยมันจะยากกว่า นะครับมันมันจะเลอะยากกว่านะครับมองไปข้างหน้ารถสวยครับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับมีให้นะครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้ฝั่งนี้นะแน่นๆตึงๆนะครับแอร์แบ็กซ้ายขวามีข้างหลังมีไฟให้ด้วยนะมีไฟให้อีกสองอันแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับสำหรับ Corolla Cross นะครับจัดได้จัดนะคันนี้นะครับรถสวยสภาพดีผมนั่งแบบนี้เข่าไม่ติดนะหัวไม่ติดนะครับขึ้นลงสะดวกนะต้องบอกงี้นะ Cross นะครับเป็นรถที่ขึ้นลงสะดวกนะครับรถสวยน่าใช้ครับอ่านี่ที่บอกไปมี blind spot เวลาใครจะมาแซงซ้ายขวานะครับมีขึ้นมานะคันนี้ตัวท็อปเนี่ยฟังก์ชันที่มันเพิ่มมาจากตัวรองท็อปอ่ะก็คือกล้องสามร้อยหกกล้องสามร้อยหกสิบองศาชุดแต่งด้านบนเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ซื้อทั้งทีก็ตัวตัวท็อปไปเลยก็ได้ครับมันได้ความสวยงามกว่านะสำหรับคันนี้ใครสนใจทักมาได้มาเดี๋ยวผมพาพี่ๆนะครับมาเช็คโครงสร้างข้างหลังนะตะกี้เราเดินไปดูไฟ daylight นะเราก็มาดูไฟนี่ที่บอก light guide ข้างหลังนะครับสวยนะไฟสวยมากนะคันนี้ มาเดี๋ยวพาพี่ๆมารับชมสำหรับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกันนะครับมาเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน มาเช็คด้านข้างกันนะครับว่าที่บอกไปเนาะว่ารถอ่ะมันไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์เดี๋ยวจะมี Apple Auction มาตรวจให้นะครับหรือว่าชิคนะบริษัทใดบริษัทหนึ่งแต่ผมตรวจให้ก่อนนะครับผมเรียนตรวจรถมานะครับผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือสองมานะมีใบ certificate นะครับรับรองการเรียนตรวจรถนี่นะครับหัวน็อตด้านด้านข้างซอกซอกประตูครับไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยขันไขขยับไม่มีรอยขันไขขยับแบบนี้นะสบายใจได้นะซื้อรถทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็นนะครับเขาคัดกรองให้คุณเนี่ยหลายต่อเลยอะนะอย่างแรกนะครับเพชรยนต์เนี่ยเเราคัดรถมือสองเกรด A มาแล้วเนาะจะซื้อเราคัดมาให้แล้วนะแล้วผมคัดให้คุณอีกนะผมพาพี่ๆมาดูแบบเนี้ยนะครับดูจบตัดสินใจได้เลยนะเหมือนกับเรามาดูรถเองเพราะว่ารีวิวให้ละเอียดแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็สามเนาะผมจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับจากบริษัทชั้นนำการตรวจรถอ่ะมาตรวจรถแล้วแล้วประเมินรถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดครับนี่รอยหนีบชุบบอสีต้องมีนะคุณเปิดมาเนี่ยเจอตรงเนี้ยมันพ่นทับเนี่ยรถมันโดนมานี่ตัวยงตัวยูเนาะสภาพดีนะครับเช็คให้ละเอียดทุกซอกทุกมุมแบบนี้แล้วดูจบคุณตัดสินใจได้เลยนะครับ คุณดูจบคุณตัดสินใจทางออนไลน์ได้เลย คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะ ถูกกว่าป้ายแดงก็เกือบเกือบสามแสนนะนะครับ ถูกกว่าป้ายแดงเกือบเกือบสามแสนนะ แล้วคุณได้รถไมล์แค่เนี้ยไมล์สี่หมื่นนะครับ แล้วรถแค่ปีเดียวนะ ได้ปีจดปียี่สิบสี่ ปีนี้ยังปียี่สิบสี่อยู่อะนะครับ อ่ะ มาดูนะครับคันนี้หัวน็อตนะครับต่างๆ สภาพดี นะครับ แบตเตอรี่ก็ประมาณ เก้า ปีเนาะ รับประกัน แปดเก้า ปีอะนะครับ อยู่ในระยะศูนย์อยู่อะนะครับ นี่ อยู่ในการประกันจากศูนย์อยู่นะครับ สภาพดีครับ สบายใจได้คันนี้ ได้ไปผมบอกเลยคุ้มนะครับ Corolla Cross นะครับ อยากได้สักคันนะ มาที่เพชรยนต์ ตอนนี้รู้สึกว่า Cross มีอยู่ สามสี่ คัน สี่ คัน นี่ด้านข้างซอกต่างๆนะครับ แกะให้ดูละเอียดแล้วนะ เหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง อยากได้ Cross สักคันนะครับ ซื้อตัวท็อปไปเลยก็ได้นะครับ เพราะเราเราซื้อมือสองอยู่แล้วเนาะนะครับ ราคามันก็จะ diff ลงมา แต่ถ้าเป็นมือหนึ่งอะท็อปกับไม่ท็อปบางทีมันต่างกันเป็นแสนใช่ไหม แต่ถ้าเป็นมือสองอะมันมาครับ มาดูตัวห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องเดียวกับ Altis เลยอะ Dual วี วี ที ไอ นะครับ ผสมกับตัวแบตเตอรี่ไฮบริดแบบนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันนะ มาดูด้านข้างกันนะครับ ดูด้านหน้าก่อน นี่ไฟหน้าของแท้ของเดิมครับ ไทโคอิโตะนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะ ไม่มีรอยแกะขันไขขยับ สภาพดีหัวน็อตด้านหน้าไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับ น็อตซอกด้านในอันนี้อันนี้สำคัญนะครับ อันนี้เดิมกริบกริบเลยนะครับ ซีลซิลิโคนนะครับ รูระบายอากาศต่างๆ อยู่อยู่ครบครบ ข้างในเป็นสีด้านๆเดิมๆ ซีลเดิมๆอยู่ครบ ข้างหน้าไม่มีโดนจิ้มมาอย่างแน่นอนนะ แผ่นตรงนี้นะครับก็เป็นแผ่นเดิมนะ ไม่มีรอยหนูกัด ไม่มีรอยขาดใดๆนะสภาพเดิมๆดีๆครับ หัวน็อตเดิมๆ ตาปั๊ม toyota นะครับอยู่ครบๆนะครับหัวน็อตด้านในเดิมๆ นี่รถสวยสภาพดีครับ มีที่เพชรยนต์ ใครสนใจนะครับสำหรับ Cross นะ เรามีหลายคันนะครับ มีตัวท็อปแบบนี้ แล้วก็มีตัวรองท็อปนะ ตัวรองท็อปรู้สึกจะถูกกว่าประมาณ ห้าหกหมื่นคันนั้นนะมีตัวรองท็อปอยู่นะ สีขาวมุกเหมือนกันนะ ปีประมาณ ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม คันนั้น คันนี้ ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ ครับ ใครสนใจทักมาได้นะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ คันนี้ครับ Corolla Cross นะ คุณได้ตัวท็อป คุณได้ฟังก์ชันครบๆนะครับ แล้วสภาพดีมากนะ แกะให้ดูละเอียด รีวิวให้ละเอียดแล้วนะครับ สามารถตัดสินใจทางออนไลน์ได้เลย ถ้าคุณสนใจคันนี้นะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ at sign PEK หนึ่งห้าสอง นะ คันนี้ผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน นิดๆนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้ปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ ครับ รถสวยน่าใช้สีขาวมุก ทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกนมให้ จัดได้จัดนะคันนี้ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ครับ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ